เกอร์ตัวช้าสุด เพราะแต่ไทเกอร์นี่กว่าจะโต ช้ามากเทียบกับ mirabilis นี่ รู้สึกไทเกอร์ปีนะยังไม่ไปไหนไทเกอร์ไอ้ mirabilis
เนี่ยครับพอนั้นเสร็จกระถางเล็กเนี่ยก็เขาจะเอาไอ้ตัวโคนเนี่ย
ไอ้แหนบมีไหนมั้ย
เดี๋ยวนะ
แหนบเหรอ
ไอ้ที่หนีบ
ที่แหนบอะ ที่ขีบ
ไอ้แหนม
ดึงได้เนาะ
เอาโยง
เออดึงได้
เอาตัวโคตรหยอดเลย
หย่อนละ
ก็สังเกตนะจะเอาตัวโคตรหยอดไปก่อน
แต่เป็นเล็ก2 เม็ด
2-3 เม็ด
เม็ด2-3 เม็ด
ส่วนมากเป็นบ้าใบต้องไม่ตายก่อน
เล็กๆแล้วพอหลังจากนี้แล้วก็ปล่อยมันเลยอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยพวกสุดเลยอย่าเพิ่งใส่เลยนะ
เอ้ยแต่ไอเนี้ย
ถ้าใส่ตายเลยนะครับ
มันเป็น
เพราะมันกระถางเล็กๆขนาดนี้
แล้วก็อย่างนี้ก็ทิ้งไว้นานเลยใช่ไหมครับ
ก็รอจนกว่ามันจะได้ไซส์อย่างนี้เราถึงจะขึ้น
เนี่ยเห็นไม้เขาไม่มีค่าเลยนะ
นะครับก็ประมาณนี้
แต่ไอเนี้ยมันเป็นเชื้อราเหรอพี่แก้ว ทำเหมือนกันเลยแต่ไม่ได้ต้ม
นี่ไงผมทำอย่างนี้ครับเอาเหล็กไฟ แล้วก็ถุง มา
ไม่เอาแหนบพอแล้วพอแล้ว ไปไหนอะมีป้าย อ๋ออันนี้นะ
อันนี้ไว้แจกไว้แจก
แจก
กันลูกใต้ใบ
สมุนไพรสมุนไพร
ที่บ้านถอยไม่ทันเลย
ถอนไม่ทันเลย
ที่บ้านปี เยอะ ปีละ10 เม็ด ที่เชียงใหม่มาแล้วเนาะ ขายนี่ แล้วก็เอาไปวาง
วางนี้
เนาะ
ฝาง
อ๋อฝางจากบ้านเลย